สวัสดีครับ ผมนายกรสกุลชัยพัฒนามรุตครับ หรือ Ken PCC Shop ครับ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนมิตรภาพสายเก่า เลยว่าที่การอำเภอปากช่อง สองร้อย เมตรซ้ายมือครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการย้ายแหนบนะครับ กับ Isuzu สองพันยี่สิบ All New เป็นตัว Z นะครับ จะมาโหลดข้างหน้าลง สอง นิ้วนะครับ ข้างหลังลง สี่ นิ้วนะครับ ให้เป็นทรงยีราฟแคระนะครับ สนับสนุนโดยล้อแม็ก Lenso D วัน SRR ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะครับ จะมีสแลกสี่ตัว จะเป็นสแลกตัวโค้งนะครับ ซึ่งมันจะมีเอาไว้ครอบเพลานะครับ จะเป็นน็อตปีกนะครับ แล้วก็แป้นรองเพลานะครับ เป็น ซี เอ็น ซี นะครับ แบรนด์ของทางร้านเองนะครับ จะมีปีกล็อกสแลกนะครับ ประคองไม่ให้สแลกเนี่ยมันตกหรือมันเอียงนะครับ แล้วก็ปลอดภัยขึ้นด้วยครับ แล้วก็แป้นรองแหนบตัวล่างของตัวเตี้ยนะครับ ที่ทำการเจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอารถเข้าหอยนะครับ เตรียมที่จะยกสูงนะครับ เมื่อทำการยกรถขึ้นสูงแล้วนะครับ เราก็เตรียมแท่นรองเพลา มารองที่เพลานะครับ เพื่อจะทำการปลดหูโช้คและปลดแหนบครับ เราก็ปลดหูโช้คล่างนะครับ แล้วก็ไปปลดที่สาย เอ บี เอส ออกนะครับ เพื่อจะไม่ให้สาย เอ บี เอส เนี่ยมันขาดนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็มาทำการถอดสแลกออกก่อนนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดฝั่งละสี่ตัวนะครับ ถอดออกนะครับ ทีละฝั่งนะครับ สแลกเดิมติดรถจะเป็นทรงเหลี่ยมจะครอบตัวแหนบนะครับสำหรับรถที่มันเป็นยกสูงอยู่นะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นสแลกกลมจะเป็นทรงโค้งนะครับ จะครอบเพลานะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะปลดน็อตล็อกสายเบรกนะครับ เวลาทำงานนะครับ จะได้ไม่ไปโดนสายขาดนะครับ แล้วก็มาปลดที่หูตรงเตง จะเป็นหูตรงเตงฝั่งละสองตัวนะครับ ปลดออกนะครับ เพื่อที่จะทำการถอดแหนบ เมื่อปลดน็อตตรงเตงออกแล้วนะครับ เราก็ขันน็อตไปประมาณสักสี่เกลียวนะครับ เพื่อที่เคาะดันตรงเตงให้ขยับมาประมาณสักสองเซนนะครับ เพื่อที่จะปลดหูล็อกเบอร์สิบเก้าตัวหน้านะครับ แล้วก็ใช้ประมาณสองคนครับ ถอดแหนบยกออกมาพร้อมๆกันครับ เมื่อแหนบออกมาแล้วนะครับ เราก็ยกเพื่อไปเตรียมการดัดนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงต้องดัด เราต้องการโหลดหน้าสองหลังสี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ดัดเนี่ยครับรถจะเตี้ยมากเกินไปนะครับ เราดัดแหนบให้สูงขึ้นนะครับ ก่อนเริ่มทำการดัดแหนบนะครับ เราก็ปลดสะดือแหนบนะครับ หรือว่าน็อตเบอร์สิบสี่ถอดแหนบเมนกับแหนบบรรทุกให้แยกออกจากกันนะครับ เพื่อที่จะทำการดัดทีละชุดนะครับ แล้วก็ประกอบกับคืนครับ ก็แหนบ Isuzu สองพันยี่สิบ จะมีฝั่งละสองแผ่นเป็นแหนบเมนแล้วก็แหนบบรรทุกหนึ่งแผ่นนะครับชนิดที่หนาหน่อยนะครับ ต่อมานะครับเราจะเริ่มดัดแหนบเมนก่อนนะครับเราก็ทำการตีเส้นนะครับหน้าตีออกไปสี่เส้นแล้วก็หลังตีออกไปสี่เส้นเหมือนกันนะครับเรายกแหนบขึ้นไปเข้าเครื่องนะครับเราทำการหงายแหนบขึ้นนะครับเพราะเราจะทำการดัดขึ้น เราจะเริ่มดัดด้านหลังก่อนนะครับก็จะดัดให้มันโค้งขึ้นดัดไปตามตำแหน่งที่เราขีดไว้นะครับดัดไปทีละนิดนะครับอย่าให้เป็นโค้งหรือหักหรือเป็นลอนและแหนบจะมีค่าเคที่ดีครับ เมื่อดัดตัวแรกเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาออกมาวัดก่อนเพื่อให้ได้ระดับเก้านิ้วกับอีกหนึ่งหุนนะครับสเปคที่เราจะต้องการวันนี้ครับ เมื่อดัดตัวแรกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะดัดตัวที่สองตามให้เหมือนกับตัวแรกดัดไปแล้วก็เทียบไปใช้ระดับน้ำนะครับวัดให้เท่ากันทั้งตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการดัดแหนบบรรทุกนะครับ ถ้าแหนบบรรทุกเนี่ยแนบติดกับแหนบเมนมากเกินไปเวลาวิ่งนะครับจะรู้สึกว่าเหมือนรถแข็งนะครับถ้าห่างมากเกินไปก็จะทำให้นิ่มนะครับเพราะฉะนั้นแหนบบรรทุกต้องพอดีนะครับอย่างวันนี้นะครับลูกค้าก็เป็นลูกค้าทั่วไปที่ใช้รถปกติไม่ได้บรรทุกอะไรมากก็จะดัดข้างหน้าห่างจากแหนบเมนประมาณสองนิ้วแล้วก็ด้านหลังเนี่ยห่างจากแหนบเมนประมาณสามนิ้วนะครับ เมื่อเราทำการดัดแหนบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเริ่มประกอบเข้ากับรถเริ่มจากใส่ที่ตรงเตงหลังก่อนนะครับเราก็ดันแหนบไปใส่หูล็อกตัวหน้าโดยที่เพลาเนี่ยอยู่ข้างบนแหนบแล้วก็ใช้น็อตเบอร์สิบเก้าอันเก่านะครับใส่หูแหนบตัวหน้าขันน็อตล็อกครับแล้วก็ย้อนกลับมาที่ตรงเตงใช้แผ่นประกบตรงเตงเข้าไปแล้วก็ใส่น็อตตัวเก่าแล้วก็ขันให้แน่นแล้วก็ย้ำปอนให้เรียบร้อยครับ เมื่อเราทำการประกอบแหนบเสร็จแล้วนะครับเราก็นำแป้น ซี เอ็น ซี ของทางร้านมาวางติดตั้งจะมีรูให้ใส่สะดือทั้งหมดสามรูนะครับวันนี้เป็น All New เราจะใช้รูแรกนะครับเพื่อให้ล้อเนี่ยจะหยุดกึ่งกลางพอดี เราทำการกดรถขึ้นนะครับเพื่อที่ให้เพลาเนี่ยตกเข้าไปที่ฐานฐานรองเพลานะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็ถอดล้อหลังทั้งสองข้างออกนะครับเพื่อให้ทำงานได้สะดวกขึ้นครับ เราก็ทำการวัดเพื่อให้เพลาเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางที่สุดนะครับเราจะวัดจากกำแพงเพลาข้างเลยนะครับจนมาถึงตัวแหนบนะครับสองฝั่งเราจะวัดให้มันเท่าๆกันนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเพลามันยังหัวทิ่มอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการตั้งเพลานะครับแล้วเราก็เอาแท่นตั้งเพลานะครับขันขึ้นดันหัวเพลาให้สูงขึ้นให้ได้องศาที่เราต้องการเราก็เอาระดับน้ำเนี่ยวางบนแป้นรองแหนบเพื่อวัดองศานะครับวันนี้เราก็จะตั้งเพลาไปที่ประมาณสิบสามมิลนะครับแล้วก็เพลาจะไม่งัดด้วยครับ เมื่อเราตั้งเพลาเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการประกอบสาแหรกนะครับสาแหรกจะไม่ได้อยู่ทรงเดิมนะครับจะไม่ได้ครอบแหนบเหมือนตัวเก่านะครับจะอยู่ครอบเพลานะครับแล้วก็ร้อยกับแป้นรองแหนบตัวล่างแต่แป้นรองแหนบตัวล่างเนี่ยต้องไปเจาะก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มีช่องล็อกของสะดือนะครับ เราก็ทำการขันให้แน่นเลยครับแล้วเราจะทำการเชื่อมนะครับ ก่อนที่เราจะไปเชื่อมนะครับเราจะเอาล้อมาลองเทสก่อนนะครับเพื่อจะทำการวัดโดยที่ระยะคัสซีกับเพลาต้องน้อยกว่าระยะของล้อกับซุ้มนะครับเมื่อเราทำเรียบร้อยนะครับต่อให้ไปบรรทุกหนักยังไงนะครับเพลาจะไปถึงคัสซีก่อนล้อจะไม่โดนซุ้มนะครับ เราก็ไปทำการตัดลูกยางเป็นลูกยางเดิมติดรถนี่แหละครับเราก็เอาลูกยางเนี่ยไปจับกับตัวปากกาจับชิ้นงานแล้วก็ทำการเอามีดเนี่ยครับหั่นออกได้เลยครับวันนี้เราจะตัดลูกยางประมาณสองเซนนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็ตัดหูหูคล้องสแลกอันเก่านะครับตัดออกนะครับเพราะหูนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับเพื่อความสวยงามด้วยครับ ต่อมานะครับเราก็ติดตั้งลูกยางก็จะเชื่อมสองจุดนะครับจุดแรกก็มีแป้นรองแหนบเดิมกับลูกยาง แล้วก็จุดที่สองจะเชื่อมแป้นรองเพลา ซี เอ็น ซี กับตัวเพลานะครับให้ติดกันนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็งัดหูล็อกสายเบรกเพื่อไม่ให้เสียงดังนะครับ ประกอบสาย เอ บี เอส เข้ากับตัวเพลานะครับโดยการขันน็อตเบอร์สิบยึดไว้เหมือนเดิมแล้วก็ติดตั้งโช้คหูโช้คล่างนะครับในขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพื่อให้เข้าไปอยู่ที่เดิมติดตั้งทั้งคู่เลยแล้วก็ขันเบอร์สิบเจ็ดให้แน่นให้เรียบร้อยครับ ก็เป็นการเสร็จชุดหลังครับ ส่วนล้อหน้านะครับเราจะใช้สตัดปรับเกลียวนะครับเพื่อปรับเกลียวให้โหลดลงตามจำนวนที่เราต้องการครับ แล้วก็ใส่ล้อ ดี วัน เอส อาร์ อาร์ เข้าไปด้วยครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการย้ายแหนบ All New สองพันยี่สิบ หน้า สอง หลัง สี่ กับล้อ ดี วัน เอส อาร์ อาร์ ประกบกับยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด ก็จะได้ทรงนี้ครับ วันนี้ก็ขอฝากร้าน PCC Shop ปากช่องไว้ด้วยนะครับใครมีปัญหาช่วงล่างมาปรึกษาเราได้นะครับก็ขอบคุณเลนโซ่นะครับที่มาช่วยกันแชร์ประสบการณ์ในการทำรถครั้งนี้ด้วยครับ